วันนี้ทุกคนเดี๋ยวจะไปเทพื้นศาลา
ครับผม
ทุกคนก็เดี๋ยวตามลุงพลไปลุงพลไปลุงลงไป เอาใหม่5 4 3 2เดี๋ยวก็ตามลุงลงไปนะฮะ
โอเคครับลุงลงไปเลยครับโอเค
โอเค ถ่ายดีๆนะครับเอาเฉพาะที่ดี
ครับผม
เอาใครมาแล้วน่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ลุงลงใช่ไหมฮะ
ทำงานป่าไม้ แล้วก็ไม่ให้ใครเห็นด้วยนะ แล้วก็ไม่ให้ใครเห็นก่อนด้วย นั่งอยู่ด้วยกันมือก็ไม่ให้กูเห็นก่อน กูว่าก้มหน้าทำไมกูว่ามืออยู่อย่างเงี้ยมืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันปกติทั่วไปเราก็ไม่รู้อะไรเลย
ลุงลงครับขออนุญาตนะฮะ คือผมได้รับแจ้งแล้วก็จะมาตรวจไม้
ลอยหน้าลอยตาซะเลย
ดูนิดนึงฮะ
อันนี้คือพี่คือใครครับ
ผมมาตรวจสอบไม้นะฮะเป็นไม้ที่ลุงลงพามา
เวลาคุยต้องซีดน้ำลายไหม
นี่นะฮะ
ครับ
คาดว่ามีคนแจ้งไปนะครับ
อ๋อเรื่องอะไรครับ
ว่าไม้ได้มาไม่ถูกต้อง
มันลอยน้ำมาแล้วผมก็เอาขึ้นมาผมก็คิดว่าเป็นต้นตะเคียนผมไม่ได้ให้ใครมาเสียเงินเสียทองกับผม
ผมต้องขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงนะฮะว่ามันใช้ไม้ตะเคียนจริงหรือเปล่านะฮะนิดนึงนะฮะ
ขูดเขาใช้ขูดเขาใช้เลื่อยขูด
ไม่น่าจะใช่
เขาขูดได้เลย
ไม่น่าจะใช่
ขูดได้เลยเหรอ
ครับผม ถ้ายังไงแล้วเนี่ยรบกวนลุงลงนะฮะไปให้ปากคำด้วยนะครับ
มึงไม่หามาจากไหนอะ มันมีอะมีให้เหรอ
ไม่มีเขาเก็บเอาไว้
มีใช่ไหม ยังซื้อให้กูวันอีกเหรอ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อฝันมึงเหรอ
คุณดูอันนี้ก่อนดีกว่านะฮะ
ครับ
ดูอันนี้นะฮะ ถ่ายเอกสารไปได้
เดี๋ยวให้ ช่วยอ่านหน่อยมันเอกสารอะไรอะ
กอไก่บรรยากาศโงเยียอม้าโออ่าง
อ่านว่า
ช้าง
ช้างอ๋อผมไม่ได้เลี้ยงครับผมไม่ได้เอาสัตว์ป่ามาครับ
อ๋อไม่ใช่ไหมฮะ อ่านไม่หมดนะผมเขียนเป็นคำบางพยานในล่าง
ขี่ช้างจับ
จับนม
ถ้ายังไงแล้วผมขออนุญาตนะฮะลุงลง
เดี๋ยวผมขอเอาเอกสารไป
ได้เลยได้เลยครับ
เอกสารไปถ่ายก่อน
ได้ครับได้เลย
นะไม้อะไรอ่ะขอไม้นี้ขอไม้นี้
อะไรครับอะไรครับ
ขอไม้ดิ
อย่าครับ
ไม่ผมขอไม้ให้ผมถือ
อย่าผมทำตามหน้าที่ครับ
ให้ผมถือ
ทำตามหน้าที่ครับ
ให้ผมถือ
ผมทำตามหน้าที่นะครับ
ให้ผมถือไง
ผมทำตามหน้าที่ครับอย่าครับ
ก็บอกผมบอกให้ผมถือเป็นไรไปล่ะฮะ
อย่าทำร้ายผมครับ
ช่องไหนเนี่ย
อย่าทำร้ายผมครับช่องไหนช่องไหน
ผมบอกให้ผมถือไง
ผมทำตามหน้าที่ครับ
ผมบอกให้ผมถือ
ลุงเข้าบ้านกันลุง
ผมบอกให้ลุงไง ผมบอกให้ผมถือ
เดี๋ยวในคลิปตีแค่สองทำไมลุงฟาดไปสี่เลยฮะ อย่าทำร้ายผมครับ
ให้ผมถือไงทำไมอ่ะทำไม
อย่าครับ ผมทำตามหน้าที่อย่าครับ
สัมภาษณ์ผมทำไมไม่ถามผมก่อนล่ะไม่ขออนุญาตผมยัง
อย่าผมทำตามหน้าที่ครับ ผมทำตามหน้าที่ครับ
ขออนุญาตผมยัง
อย่านะครับ
ฮะขออนุญาตผมยัง
อย่าทำร้ายผมครับ
ขออนุญาตผมยัง ขออนุญาตผมยังแล้ว ขออนุญาตผมยังฮะ
อย่าทำร้ายผมครับ
ทำไม
อย่าทำร้ายผมครับ
คุณขออนุญาตผมยังช่องไหนเนี่ยฮะช่องไหน
อย่าครับ อย่าทำร้ายผมครับ
ขออนุญาตผมยัง
อย่าทำร้ายผมครับ
ฮะ ผมขออนุญาตผมยังขออนุญาต ผม
ยังอะไรมึงขออนุญาตกูยัง
ฮะ
ฮะเอาไม้มาเนี่ยขออนุญาตกูขอยัง ขอเขายัง
ลุงพลนะนี่
ฮะ
ลุงพลลุงลงนะนี่
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.